ทนายนรเศรษฐ์นาหนองตูมนะคะ ก็ได้โพสต์เมื่อ น่าจะประมาณสองชั่วโมงนะคะ สองชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ บอกว่าด่วนเจ้าหน้าที่ตำรวจนำหมายค้นและหมายจับนะคะ ไปจับกุมตัวเจ้าของเพจประชาชนเบียร์พร้อมกับตรวจยึดสิ่งของต่างๆ ช่วยกันติดตามครับนะคะ ก่อนหน้านี้นะ ก็เราย้อนกลับไปดูโพสต์แรกเนาะเขาบอกว่าต่อให้ไม่มีเบียร์พวกเราก็ต้มกันเองกันได้นะจ๊ะ เออ เห็นไหมคะพอมีข่าววันนี้เนี่ยเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอยู่ๆนะคะ ก็ไปเอ่อไปค้นนะคะ เราก็ไม่ทราบว่าด้วยเรื่องของอะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข่าวของทางสื่อมติชนกันนิดนึง โอ้นะคะ นี่ไม่เข้าใจเลย อืม เดี๋ยวนะ พอเราความในเรื่องของคุณเบียร์กำลังจะหายไปนะคะ มาอีกแล้วค่ะ เราตามไปดูข่าวที่มติชนนะคะ มติชนรายงานข่าวให้จ้า อ่า เดี๋ยวนะ อันนี้มติชนนะคะ ลงเอาไว้ บอกว่าด่วนทนายดังเปิดเผยนะคะ ตำรวจนำหมายค้นบุกเข้าจับกุมเจ้าของเพจประชาชนเบียร์ เมื่อวันที่หกนะคะ ก็วันนี้เนี่ยแหละ อืม แล้วก็ไปดูนิดนึง อ้าว ตายแล้วนะคะ ก็คือยังไม่ได้มีข้อความอะไรเลย ยังไม่ได้มีข่าวอะไรเลย แสดงว่าเขาเพิ่งจะไปบุกจับนะคะ เดี๋ยวมี่ขอไปดูที่ศูนย์ทนายความมีมีไหมเอ่ย แสดงว่าตอนนี้นะคะกำกำลังน่าจะกำลังค้นบ้านกันอยู่เลยอ่ะ ค้น ค้นไอ้บ้านของทางเพจประชาชนเบียร์เนี่ยแหละ อืม แสดงว่ายังไม่ได้มีข่าวอะไรนะคะ มีแค่การรายงานข่าวแค่นั้นเองว่าเขาบุกเข้าไป แล้วก็มีตามไปดูที่เพจของประชาชนเบียร์เนี่ยก็ยังไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องจับตามองกันต่อไปจ้านะคะสำหรับเพจนี้นะคะ